โอ้ลืมเอาไมค์มาหรือเปล่า
คลิปนี้หมอยาข้างบ้านจะพามาดูยาบำรุงร่างกายนะครับ ใครที่กำลังมองหายาบำรุงร่างกาย กินแก้อาการอ่อนเพลีย ทำให้ร่างกายกระชุ่มกระชวย มีเรี่ยวมีแรง รอติดตามคลิปนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้หมอยาข้างบ้านจะพามาดูสมุนไพรต้นหนึ่งนะครับ เราอาจจะเห็นจนชินตาแล้วนะครับ มีดอกสวยนะครับ ดอกสีออกชมพูสวยๆเลยนะครับ เป็นพืชล้มลุกขนาดเล็ก เราจะพบเจอตามสองข้างทาง หรือตามสวน บางคนปลูกไว้แต่ไม่เคยใช้ประโยชน์นะครับ ตัวนี้สรรพคุณบำรุงร่างกายดีมากนะครับ ต้นที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้ก็คือโสมไทยนะครับ โสมไทยเป็นพืชอวบน้ำนะครับ กินได้ทุกส่วนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยอดอ่อนใบอ่อนลำต้น ส่วนที่เด็ดจริงๆของโสมไทยนะครับ ก็คือส่วนของรากนะครับ สามารถนำมาทำเป็นอาหารได้หลายอย่างนะครับ นำมาต้ม นำมาแกง นำมาตุ๋น ใส่กับเนื้อสัตว์นะครับ วันนี้มีสูตรรากโสมไทยตุ๋นใส่ไก่มาฝากด้วยนะครับ ใครสนใจก็กดเข้าไปดูใต้คลิปได้นะครับ ลักษณะของโสมไทยจะเป็นพืชอวบน้ำนะครับ เป็นไม้ล้มลุกขนาดเล็กนะครับ ไม่สูงมากนะครับ สูงประมาณสัก สามสิบ เซนนะครับ ชอบน้ำมากนะครับ เป็นพืชปลูกง่ายนะครับ หักกิ่งเนี่ยไปชำลงดินแป๊บเดียวก็เกิดนะครับ หรือแม้แต่เราหักเอาใบไปชำก็ยังเกิดนะครับ ส่วนของก้านใบชำลงไปในดินเลยครับ สมุนไพรต้นเล็กๆแบบนี้นะครับ เราชอบมองข้ามกันนะครับ สรรพคุณไม่แพ้โสมเกาหลีหรือโสมจีนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ลองมาใช้ของไทยๆบ้านเราดูบ้างนะครับ อาจจะติดใจเลยก็ได้นะครับ โสมไทยนะ หัวสดยังสามารถนำไปดองน้ำผึ้งได้นะครับ ส่วนของหัวนำไปล้างทำความสะอาดตากแดดให้แห้งนะครับ ลักษณะจะคล้ายโสมจีนหรือโสมคนเลยนะครับ มีรูปร่างมีแขนมีขามีหัวเหมือนคน ตากแดดให้แห้งนำไปดองเหล้าได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะฮะนำไปปรับสูตรใช้กันเองนะครับ วันนี้หมอยาข้างบ้านก็มาแนะนำให้รู้จักนะครับ หลายคนอาจจะเคยใช้แล้วนะครับ ถ้าเคยใช้หรือเคยกินก็ลองคอมเมนต์มาใต้คลิปแลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆได้นะครับ ส่วนของเมล็ดเวลาแก่นี่มันจะงอลงด้านล่างแบบนี้นะครับ ด้านในจะมีเมล็ดเล็กๆสีดำๆอยู่เยอะแยะเลยนะครับ สามารถนำไปปลูกได้ นะครับ เนี่ยนะฮะ แก่แล้วก็จะแตกออกมีเม็ดสีดำๆร่วงลงพื้น ปลูกง่ายนะครับ ปลูกใส่กระถางไว้ก็ได้ ยิ่งเด็ดยอด นะครับ ยิ่งแตกออกมาให้เรากินได้ตลอดนะครับ สรรพคุณของโสมไทยน่าสนใจนะครับ ที่เรียกว่าโสมเพราะว่า มีสรรพคุณบำรุงร่างกายนะครับ แก้อ่อนเพลียนะครับ โสมไทยจะเป็นยาเย็นนะครับ จัดเป็นยาเย็น นะฮะ ส่วนของรากแล้วก็หัวนี่จะมีรสหวานแล้วก็ร้อนนะครับ ใช้แก้อ่อนเพลีย บำรุงกำลังนะครับ บำรุงร่างกาย บำรุงธาตุ ทำให้รู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่านะครับ ส่วนของใบโสมไทยหรือยอดอ่อนนะครับนำไปผัด ไปลวกไปต้มแกงกินได้นะครับ ทำได้หลายเมนูนะครับ โสมไทยเป็นผักพื้นบ้านนะครับ ยอดอ่อนจะช่วย ระบบขับถ่ายนะครับ ช่วยแก้อาการท้องผูกนะครับ ช่วยให้ถ่ายง่าย ถ่ายคล่องนะครับ เพราะฉะนั้นใครปลูกไว้นี่ ทดลองเอามากินได้นะครับ ตัวนี้กินได้ไม่มีอันตรายอะไรนะครับ สามารถปรุงเป็นอาหารได้หลากหลายนะครับ ส่วนของยอดอ่อนเด็ดมาผัดกับน้ำมันหอยเหมือนเราผัด ผักทั่วไปนะครับ หรือจะผัดเป็นโสมไทยไฟแดงนะครับ เหมือนผัดผักบุ้งก็ได้นะครับ ส่วนรากมาต้มกิน เป็นของหวานก็ได้นะครับ ต้มใส่น้ำตาลกรวดนะครับ ให้ผู้ป่วยที่เพิ่งฟื้นไข้รับประทานนะครับ จะทำให้ สดชื่นกระปรี้กระเปร่านะครับ บำรุงร่างกาย บำรุงกำลัง แนะนำให้ปลูกติดบ้านไว้เลยครับ ของดีๆ นะครับ วันนี้หมอยาข้างบ้าน ก็ มาทบทวนนะครับ พามาทบทวนสมุนไพร พื้นบ้านอีกหนึ่งชนิดนะครับ ปลูกเป็นไม้ประดับก็ได้ด้วยนะครับ ดอกสวยน่ารัก ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝาก กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพยายามถ่ายคลิปสมุนไพรมาฝาก อยู่ตลอดนะครับ ใครสนใจเรียนรู้สมุนไพรก็ติดตามช่องหมอยาข้างบ้านนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า รอดูว่าจะมีสมุนไพรอะไรดีๆมาให้ดูนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ